ย่างหาเอาจั่งซี้แล้วนี่หมองสิละ
เนี่ยหม่องใดมันหลายๆจังซี่
เอาก็อย่าตื่นแม่พี่
<laughs>
นี่ท่วง เคยไปเก็บบ่เห็ด
เป็นจังได
เก็บเห็ดหม่องได้หลายก็แว่ใส่จั่งซี้ตัว
โอ
<laughs> นักข่าวที่ไปหม่องนึงแม่ใหม่หม่องนึงแม่เห็นหลายกว่าพี่น่ะพี่
้ เลียนหน้าเลียนหลังเลยบ่ได้ซ้ำ
พอได้เล่มอยู่
เบิ่งเนี่ยอยู่
ที่แล้วก็ค่อยเล็มไปจั่งซี้แล้ว ต้นใดมันสั่นเขาก็ปล่อยไว้มันก็สิยาวขึ้นมาจั่งซี้เห็นบ่ มันหนักดีก็เฮ็ดที่หอมอยู่ ที่หอมหนังต้นหน่อยก็นี่กิโลละ5 บาทยังมีผู้เฮ็ดอยู่เว้ย
อันนี้ขึ้นฉ่าย
แม่น
ต้นเพิ่นก็สิใหญ่
ก็หนักดีกว่าเฮ็ดที่หอมแหล้วเนาะ
สบายดีมีแห้งครับพี่น้องครับมีอินเตอร์ฟาร์มมาแล้วครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งสวนผักทางบ้านหนองไห้ ตำบลหนองไห้ครับอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี นะครับขึ้นฉ่าย เดี๋ยวเบิ่งว่ามันสิรอบสุดท้ายแล้วนะครับแต่ว่าคุณแม่เพิ่นว่า ยังสิเอาอีกอยู่ว่าซั่น <laughs> นะครับคนต้นเรื่องมื้อนี้นะครับคุณแม่อุ๋ยนะครับผมแม่อุ๋ยสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อีกครับอันนี้ขึ้นฉ่าย
แม่น
เอามันก็ ส่งสีหมดเลยเด้อครับผม
เอาก็จังกันเสี่ยวอีกอยู่เนาะ
<laughs> เบิ่งพี่น้องเบิ่ง อันนี้เขาตัดจักเทื่อแล้วครับเขาลกไปจักเทื่อแล้ว
ห่วย นับบ่ถึกแล้ว
โอ้แสดงว่าเขาได้ย้อนเอาดิครับแม่นบ่
แม่นย้อนไปเรื่อยๆตั้งแต่มันขึ้นมาใหม่ๆแต่มันหนาๆพุ่นแล้ว
เบิ่งเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งนะ เขาย้อนจังไดมันจังสิได้มันคือจังเหียนจังนี่คักแท้
ก็ตามรุ่นมันนี่แหละเอาต้นไหนมันสูงก็เอาต้นไหนมันนี่ก็จงไว้เท่าอีกนี่ล่ะ นี่ล่ะ ต้นมันยาวสิแหละ มันดินแกนลกบ่ขึ้นก็ได้จิ้มมองสิล่ะ
อ๋อเขาบ่ได้หดน้ำไว้บ่ครับ
หดแต่ว่าดินนี่มันเป็นจังซี่
เอาแม่อุ้ยว่ามันเป็นหยังก็มันได้ใบมันจังใดก็ได้เอาออกจังใดก็
นี่เด้มันแหมจังซี่เด้นี่แดงๆนี่
โอ้เนี่ยนะซุ่มเหี่ยมๆมันสิบ่ครับ
พอลกขึ้นมันได้ลิออกหมด แม่นได้เด็ดออกหมดนั่นน่ะ มันใบใหม่แหม
โอ้เป็นโรคใบใหม่
แต่พุ่นเพิ่นมาซื้อเพิ่นก็ยังว่ามันเป็นอีหยังเฮือนเป็นอีหยังเฮือ เจ้าถามคนหรือถามผักเพิ่นดอก
<laughs> ผักนี่ใบใหม่แต่ว่าคนนี่เมื่อยแมันบ่
ผักมันเป็นอีหยังซั่นดอก
โอ้ แต่ก็ยังมีโอกาสเป็นเงินอยู่เนาะซ้ำนี่เนาะ
ก็ได้ซื้อกินอยู่ได้ล่ะ
จั่งซั่นแล้ว
บ่แม่นว่าล่อให้เจ้าของพอมีแนวเฮ็ดเด้ก็ได้ซื้อกินบักจะเฮ็ดนี่แหล้ว
บัดนี้ เฮามาลกชุดนี้ เพิ่นให้จั่งใดครับบัดนี้
เพิ่นจ้างเป็นกิโล
โลละ
แม่นจ้างเป็นโลละ
10 บาทบ่ครับ
ก็ได้10 บาทอยู่เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันก็เป็นค่าอยู่แหมคัน40 50ขึ้นเพิ่นก็ให้10 บาท ฮอด15 บาทพุ่นละ
โอ้ คันโลละ40 50เฮาได้10 บาทอยู่ เอาเดี๋ยวนี้ตลาดเพิ่นราคาเท่าใดล่ะแม่ตอนนี้
หวยว่างสงกรานต์วันเขาเจ้ากระจายกันค่าสวนก็70พุ่นแล้ว
โอ้เอาอันนี้กำลังสงกรานต์บ่กี่มื้อนะ ก็สิลดอยู่บ่ครับ
ก็พอสิได้อยู่ละละนี่ล่ะ บ่เกินกันดอกแล้วนี่ล่ะ ได้อยู่ดอก
โอ้ยเลี่ยมอีหลีเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นว่า <laughs> บ่เล่นเด้
หวยเล่มบักจะเฮ็ดนี่แหล้ว
เลี่ยมไปเป็นเงินคือเก่า โอ้เฮาก็ได้แต่งแต่ว่ามันสิเสียเวลาเนี่ยอยู่เด้นี่ครับแม่นบ่
ก็เสียอยู่นั่นดอกเพราะว่ามันได้ลีออกคักเด้ ย่างหาเอาจั่งซี้แล้วนี่มองสิละ
เนี่ยหม้องใดมันหลายๆจังซี้
เอาก็อย่าตื่นแม่พี่
<laughs>
ที่ช่วง เคยไปเก็บบ่เห็ด
เป็นจั่งใด
เก็บเห็ดหม้องได้หลายก็แวะใส่จั่งซี้ตัว
โอ
<laughs> นักข่าวสิไปหม้องนึงแม่ใหม่หม้องนึงได้เห็นหลายกอพี่น่ะพี่
้ เลียนหน้าเลียนหลังเลยบ่ได้ซ้ำ
มันพอได้เล่มอยู่
เบิ่งนะ
นี่แหล้วก็ค่อยเล็มไปจั่งซี้แล้ว
อยู่
ต้นใดมันสั่นเราก็ปล่อยไว้มันก็สิยาวขึ้นมาจั่งซี้เห็นบ่ มันหนักดีกว่าเราเฮ็ดที่หอมอยู่ ที่หอมน่ะมันยังต้นน้อยกว่านี้กิโลละ5 บาทยังมีผู้เฮ็ดอยู่เว้ย
อันนี้ขึ้นฉ่าย
แม่น
ต้นเพิ่นก็สิใหญ่
ก็หนักดีกว่าเฮ็ดที่หอมแหล้วเนาะ มันเล็มมันก็พอเล็มเด้
<laughs> เดี๋ยวก็มามันทั้งสั่นทั้งใบใหม่นะครับพี่น้องครับมันมีเบิ่งว่าโอ้ยมันสิได้อยู่บ่แต่บัดเพิ่นถอนมาแต่งอีหลีแล้วก็งามนะครับ
ก็แต่งเอาแล้วเนาะเห็นบ่
โอ้ยคันเพิ่นบ่ใหม่เนาะแม่แม่นบ่
โอ้ย ว่าใหม่ก็คักโพดแล้ว
เสียดายแม่ซุมเฮาได้เอาออกแม่
เป็นชายเบอร์รถแล้ว
โอ้ เขาก็มีเกรด ABC คือกันแม่นบ่ครับซุมมาซื้อก็ได้
มีละเนาะ ฉายใหม่มันก็สิหักมันก็สิงามกว่ากันอันนี้มันใหม่จังซี้เนาะอันไหนมันเป็นสายเก่ามันก็เป็นสอนยาวๆ
โอ้
ขึ้นของเห็นบ่นี่ เขาเอิ้นว่าฉ่ายเก่า
อันนี้จักเดือนครับเขาปลูกจักเดือนเขาได้เก็บนี่
ห้วย ว่ามัน 3-4 เดือนแล้วติผู้เพิ่นขี่รถไกลดูๆนี่ซุ่มอยู่นี่บ่นับแล้ว
บ่ตอนเขาปลูกที่แรกไหมครับปกติแล้วมันโดนบันไดเขาจังสิได้เก็บผลผลิตเพิ่นซั่นดอก
ตกเข้า2 เดือนไปฉ่ายนี่ไป
คันแม่นหอมนี่ก็สิประมาณ
เห็นว่าต้นมันสมบูรณ์
45มื้อเดือนกว่า
มันช้าก็ซุอย่างเลยล่ะนี่
โอ้ซ่าเขาสุอย่าง
แม่นฉ่ายนี่คือช้าก็ซุอย่างนี่คันต้นไหนมันสมบูรณ์บ่ บ่มีหม้องติเด้นี่
โอ้ยจังได๋จังไปเปรียบเทียบใส่เก็บเห็ดแม่เนาะ ฮ้นติ
ย่างตัว
ฮ้นไปฮ้นมาบ่ได้ซ้ำ
ก็ได้ความใหญ่ละหลายโลตึมกัน
โอ้
ก็ได้ย่างเด้
เบิ่งนะครับพี่น้องครับ เขาทาอยู่ดิ
บ่ต้นใหญ่ก็สีหอมอยู่
อันนี้ยังสิมีการใส่ปุ๋ยรดน้ำอีกบ่ครับนี่
มี
เพราะมันก็ คันเบิ่งด้วยตาหม่องนี้หนาอยู่ได้แม่นนี่แม่นบ่
มันหนาอยู่นี่ลกได้อีกอยู่นี่ มันตั้งแหมตั้งอันนี้ของมันเองเด้ มื้อที่ฝนตกหมดมื้อหนาวๆน่ะมันสีเขียวหมดเลยเด้ มันต้องเป็นของมันเอง
นี่มันบ่มันถูกฝนหลงฤดูว่าหั่นบ่ มีส่วนบ่ครับเรามาฮ้อนจังซี่บ่
จักแล้วเด้อแต่ว่าบ่เพิ่นว่าลกขายอยู่เดี๋ยวนี้ก็แม่นขายซุมที่มันตายแล้วมันแหนงมันโป่งใหม่นี่ มันเอามาเป็นอีกนี่เห็นบ่นี่
โอ้ยพุ่นน่ะเดี๋ยวออกบักหลายนึงแม่เนาะ
บ่ก็สิได้มองเอา
มื้อนี้ได้จักโลแล้วครับ
ได้27อยู่ในเข่งหั่น เที่ยว 30จะได้บ่นี่
โอ้ โอ้ยได้
พุ่นผู้เพิ่นเก่งตัดไฟอีตูอยู่พุ่น
<laughs>
ไปนี่จากหมู่เหรอ สองแรงเด้อเอ้ย
พุ่นน่ะ <laughs> ปาดพุ่นน่ะครับ เอาคือว่าบ่งามประเทศมาจังซั่นเราคืองามเด้อครับนั่นแหม
ว้ายก็แต่งบ่เนาะ
โอ้แต่งแล้วเป็นจังซั่น โอ้ยเบิ่งบ่ออกเลยเนาะครับแม่นบ่
แต่งง่ายตัวบ่ได้หมันยากซุมนี่
เขาท่าอยู่บัดนี้มักน้ำอยู่ <laughs> มันสิยากแต่มันเราบ่แต่งหั่นล่ะ
เออ
โอ้เบิ่งครับพี่น้องครับพุ่น เพิ่นขนไป
พูนไปเบิ่งซุ่มเห็ดแล้วอยู่เข่งเทิงๆพุ่นไปบอกเบิ่งนะเบิ่งในหนานกับในเข่งใส่ให้นะบัดที่นี่
คนละอันเลย <laughs> โอ้
เบิ่งในเข่งอยู่ห่มยางพุ่นบัดนี้ เสียบ่ว่ามาจากในนี่ล่ะ
ตั้งแต่นี่ครับ
นี่เด้เฮาก็รีออก
แต่ว่าอันนี้เฮาสิได้ไปอันนี้อีกอยู่ได้เด้อครับแม่นบ่ สิได้จัดการเพิ่นอีกอยู่ได้นี่แม่นบ่นี่
เฮ็ดหยัง อันใดรุ่นน้องมันนี่
นี่แหมนี่แหมในเข่งเฮาหัวตลกนี่แหม
ก็ไปแกล้งน้ำเอาหากล้างหากมันออกเด้
เฮาไปล้างแล้วเฮาก็แต่งอีกรอบนึง
ก็ไปเอายางคล้องเฮ็ดเป็นโลนเด้
เบิ่งเนาะ <laughs> เหลียวเบิ่งที่แรกก็ตกใจเอ้ามันเป็นอีหยัง เพิ่นสิได้บ่มันคือเป็นสูตรนี้นะ
เดี๋ยวเราก็ไปย่างข้องแกงหากไม่ซ้ำน้ำให้อีก
โอ้เป็นจังซี่
เดี๋ยวก็ไข่ก็เฮาเฮ็ดที่หอมอยู่มันหนักอยู่
ได้เร็วกว่าแม่นบ่ครับแม่นว่าเพิ่นสิผู้ให้ก็สร้าง
มันก็ หอยคิดไปทางนั้นก็จังซั่นแหล้ว
โอ้คันแม่นว่า มือครับขั้นตอนที่ว่าเพิ่นงามๆคักๆแม่นคือสิได้น้ำหนักคักแท้
ก็ไข่อยู่
เนาะเก็บจักเทื่อที่สองจังซี่นะ
แม่นรอบสองนั่น
คือสิจัง เบิ่งนะครับพี่น้องครับ เพิ่นว่า ปลูกอันนี้แล้วมันได้น้ำหนักกว่า โอ้ย ม่วนกุบเด้อพี่น้องเด้ออยู่กับหัวกับสวนครับอยู่ไกลหนทาง รถแล่น อันนี้เฮาสิส่งตลาดจักตอนใดครับนี่
ก็โทรให้พ่อค้าเพิ่นมาเอาว่าตั้งแต่เฮาพร้อมเฮาแล้วนี่
โอ้เฮาแล้วเฮาก็โทรเลย
เพิ่นก็มาเอาไปอัดน้ำแข็งอัดหยังไว้ถ้าไปตลาดต่อ
โอ้เพิ่นก็นอกน้ำแข็งไว้ ร่วมกันแล้วก็พุ่นละอุดรเมืองทองคือเก่า
พู้นแล้วปลายทางเพิ่น
อ๋อ
มีพ่อค้ามาเอา
แต่ก็แปลกเด้อล่ะผมว่า เอาเป็นหยังพ่อค้าแม่ค้านำบ้านเขาเจ้าคือบ่มาหาซื้อเอาอยู่บ้านเฮาโลด สิบ่ได้ถือก็ไปฮอดตลาดอุดรเมืองทองอยู่ติซั่นเด้ ก็ซื้อซุมเก่ากันนี่แหมออกมาขายแหม
โอ้ยเนาะ
คือจังได๋
แต่ของใส่ก็ยังตลาดร้านค้านำบ้านเฮายังมียังไปย่างในห้างดอกเว้ย
เออสิแม่น
อืม
อู้นบุญครับผู้หนึงเพิ่นก็เก็บอยู่ทางพุ่น เอา จังใดก็เป็นเงินหมดล่ะพี่น้องครับว่าแต่เพียรเอา ตั้งใจเอานะครับ
นี่คันน้ำบ่หมดนี่จ้ามันก็สิได้อีกอยู่
เอาน้ำหมดจังได๋แม่
น้ำในสาพุ่นแล้วเนาะ
โอ้น้ำหดเพิ่นเนี่ย
เออ
โอ้มันสั่งว่าแท้ฮะนี่
ว้าย
คือสิข่มขืนเพิ่นคักแท้
ห่วยมันก็สิได้ถิ่มกันตอนนั้นแล้ว
<laughs> น้ำหมดหมดแล้วก็สิตัวไผตัวมันนั่นตัวตีนบ่
เออ ซอยบ่ได้เด้คันสิหาบหดก็หาบบ่เป็นเด้
โอ้ยเบิ่ง
ในสาบ่มีก็เซาหั่นแหล้ว
ก็ยังถือว่าได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ
แม่นเพิ่นก็เขียวใส่น้ำน้ำนำนั่น
เกษตรนี่หัวใจสำคัญก็แม่นน้ำนี่เนาะครับแม่นบ่
อืม
ตอนเป็นตาใจขาดน้ำแม่นปุ๋ยซุมื้อนี่ เองอัศจรรย์พี่น้องเอ้ย โอ้ยก็จักแนวใดนะครับแต่ว่าคันเป็นราคาพี่น้องเฮาก็ยิ้มได้ เบิกบานนะครับ
เฮาก็ใครก็ไปเฮ็ดทางอื่น
เฮ็ดอยู่กับบ้านโลดเนาะแม่เนาะ
แม่นตื่นขึ้นมาเฮาก็ แต่งหัวข้าวออกรถเนาะ นี่แหละ
แต่งหัวเขาได้กันมา
เออออกมาจับกลุ่มกันแล้วก็มาโลดล่ะ
อยู่กับบ้านยามมื้อแลงก็กลับบ้าน
อืม
เนี่ย บ่ต้องไปอยู่ทางกวางทางไกลบ้านบ่ต้องเซาเขาบ่ต้องซื้อเฟียกินน้ำปลาขวดเดียวอยู่นำกันนี่เนาะแม่เนาะ
อืม เดี๋ยว
มันอยู่หม่องใดก็บ่ซ้ำอยู่บ้านเฮาเด้อ นี่พาพี่น้องมาเบิ่งอีกหนึ่งบริบทครับพี่น้องครับ
เที่ยวออกไปรับจ้างหม้องเก่าไปดูหลายจนหลุมนี่จำได้พู้นแหล้ว
<laughs> เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะพี่น้องเด้อ
อืม
เอาเบิ่งนะครับว่ามันเพิ่นสิบ่ได้เพิ่นก็ยังว่า มันก็คอยเลี้ยมคอยเก็บไปก็ยังว่าได้อยู่ ขึ้นฉ่ายนะครับแม่นบ่แม่เว้ย
แม่น
เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน ขอบคุณนะครับสำหรับข้อมูล นะอุ้ยครับเดี๋ยวเฮามาลาพี่น้องนำกันแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ